จากกรณีการจัดเสวนาเลือกตั้งผู้ว่าแก้ปัญหาคนกรุงณหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ซึ่งปรากฏว่านายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพพรรคก้าวไกลกล่าวตอนหนึ่งถึงนโยบายการเพิ่มพื้นที่สีเขียวว่าปัญหาคือหาที่เพิ่มที่แรกเลยที่เราเพิ่มได้คือหนึ่งสนามหลวงคุณปล่อยให้สนามหลวงเป็นแบบนี้ได้อย่างไรรบกวนพื้นที่ฟุตบาทได้อย่างไรทำไมเราไม่คืนพื้นที่ฟุตบาทคืนพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้คนย่านนี้ทั้งทั้งที่สนามหลวงเคยเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพมาก่อนไม่ได้ล้อมรั้วแบบนี้ สอง ที่ราชพัสดุของทหารเราจำพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกที่บอกจะปฏิรูปกองทัพจะจ่ายค่าเช่าให้กรมธนารักษ์ทุกวันนี้ไม่มีความคืบหน้าให้กรุงเทพมหานครเช่าพื้นที่ราชพัสดุมาทำสวนสาธารณะได้ไหม สาม ห้ามปลูกกล้วยปลูกมะนาวในพื้นที่ใจกลางเมืองแล้วล้อมรั้วลวดหนามเพื่อเลี่ยงภาษีไม่มีมหานครไหนในโลกทำแบบนี้กรุงเทพมหานครต้องออกข้อบัญญัติใหม่ห้ามทำแบบนี้แต่ถ้าคุณให้สิทธิ์กรุงเทพมหานครทำสวนสาธารณะคุณก็ไม่ต้องจ่ายภาษีที่ดินหรือการที่นายทุนแบ่งที่ดินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อทำให้ราคาที่ดินถูกลงจะได้จ่ายภาษีถูกลงกรุงเทพมหานครเสนอเวนคืนที่ดินเพื่อทำสวนสาธารณะทั้งนี้นายวิโรจน์ได้ลงพื้นที่พร้อมกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับการมีรั้วมากั้นบริเวณท้องสนามหลวงเพราะเป็นการทำลายทัศนียภาพทำลายเสน่ห์และการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะได้ใช้พื้นที่ทั้งนี้ถ้ายึดตามพรบโบราณสถานการทำรั้วแบบสิ้นคิดแบบนี้คือการทำลายเสน่ห์ของสนามหลวงให้หมดสิ้นทั้งนี้รั้วสร้างโดยกรุงเทพมหานครเราสามารถเอารั้วออกได้ให้สนามหลวงสามารถเข้ามาจัดพื้นที่ส่วนที่อ้างว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะถ้าทำเพื่อสาธารณะจริงๆทำไมไม่มีโต๊ะม้าหินแท่นน้ำดื่มมีแค่รถสุขาจะจัดสุขาให้เป็นสัดส่วนได้หรือไม่เสน่ห์คนที่มาเล่นหมากรุกเปิดสภากาแฟหรือแม้แต่เปิดเวทีไฮปาร์คจัดกิจกรรมทางการเมืองพูดประเด็นการเมืองและสังคมมันหายไปหมดนายวิโรจน์กล่าวว่าอย่าอ้างพรบโบราณสถานมั่วๆถ้าคุณคิดว่าการเหยียบหญ้านั่งบนพื้นหญ้าทำให้หญ้าตายเป็นการทำลายโบราณสถานมันไม่ใช่รั้วที่กั้นสนามหลวงต่างหากที่ทำลายโบราณสถานทำลายความผูกพันระหว่างสนามหลวงกับคนมากกว่าหญ้าปลูกไว้นั่งไว้เดินการใส่ม้าหินให้คนได้นั่งไม่ได้เป็นการทำลายโบราณสถานแต่เป็นการคืนเสน่ห์ของสนามหลวงให้กลับมาสู่ประชาชนมากกว่าเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเอารั้วรอบสนามหลวงออกจะทำให้คนเดินเท้าสะดวกมากขึ้นปรับปรุงสาธารณูปโภคภายในสนามหลวงสร้างห้องน้ำให้เป็นกิจจลักษณะนอกจากนี้การอ้างเรื่องปัญหาคนไร้บ้านคุณแค่ไล่พวกเขาไปอยู่จุดหนึ่งแต่แลกกับการกระทบกระเทือนสิทธิ์ของคนเดินเท้าอีกหลายคนซึ่งตนคิดว่าไม่คุ้มหากผมเป็นผู้ว่าสนามหลวงจะเปิดใช้งานอย่างมีชีวิตชีวาเหมือนที่เคยเป็นเอารั้วกั้นออกให้หมดเปิดให้ประชาชนทำได้ทุกอย่างที่ถูกกฎหมายตั้งแต่เล่นว่าวดูดวงออกกำลังกายไปจนถึงกิจกรรมทางการเมืองล่าสุดนายอัษฎางค์ยมนาคนักประวัติศาสตร์โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าไม่มีวัวปน สนามหลวงไม่ใช่สวนสาธารณะแต่เป็นโบราณสถาน ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล เรียกร้องว่าการมีรั้วมากั้นบริเวณท้องสนามหลวงนั้น ตนไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการทำลายทัศนียภาพ ทำลายเสน่ห์ และการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะได้ใช้พื้นที่ นายวิโรจน์ยังกล่าวต่อว่าทำไมไม่มีโต๊ะม้าหินแท่นน้ำดื่มมีแค่รถสุขาจะจัดสุขาให้เป็นสัดส่วนได้หรือไม่ เสน่ห์คนที่มาเล่นหมากรุกเปิดสภากาแฟหรือแม้แต่เปิดเวทีไฮปาร์คจัดกิจกรรมทางการเมืองพูดประเด็นการเมืองและสังคมมันหายไปหมด ทั้งนี้อย่าอ้างพรบโบราณสถานมั่วๆ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากพรรคก้าวไกลที่อาสามาบริหารจัดการเมืองกรุง แต่ดันไม่เข้าใจและแยกแยะเรื่องเล็กๆแค่นี้ไม่ออกว่าสวนสาธารณะและโบราณสถานมีการใช้ประโยชน์ต่างกันอย่างไร แล้วปัญหาใหญ่ๆในกรุงเทพที่มีมากมายจะเข้าใจและมีปัญญาอะไรไปดูแล แก้ไขและบริหารจัดการ ผมถือโอกาสสอนเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ให้กับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าที่สมควรโดนว่า เนื่องจากว่าไม่เข้าใจเรื่องเล็กๆแบบนี้ อ่านช้าๆดีๆนะวิโรจน์นะ อ่านให้เกินแปดบรรทัด แล้วกลับไปหาปี๊บคลุมหัวไว้ตอนหาเสียงในวันต่อๆไปสวนสาธารณะหมายถึงบริเวณสาธารณะที่ภาครัฐ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นเช่น เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ หรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต จัดให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแก่ประชาชนตามชุมชนและเมืองต่างๆ โดยรัฐเป็นเจ้าของและเป็นผู้ดูแลรักษา สิ่งที่นายวิโรจน์แหกปากเรียกร้องว่าให้ใครมาเล่นหมากรุก เปิดสภากาแฟ เปิดเวทีไฮปาร์ค จัดกิจกรรมทางการเมืองพูดประเด็นการเมืองและสังคมนั้นมันต้องเป็นสวนสาธารณะไม่ใช่โบราณสถาน นายอัษฎางค์กล่าวว่าทีนี้ตามมาดูว่าโบราณสถานมีลักษณะอย่างไรต่างจากสวนสาธารณะอย่างไรพระราชบัญญัติโบราณสถานฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราสี่ระบุว่าโบราณสถานหมายความว่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งโดยอายุหรือโดยลักษณะแห่งการก่อสร้างหรือโดยหลักฐานเกี่ยวกับประวัติของอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ในทางศิลปะประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีทั้งนี้ให้รวมถึงสถานที่ที่เป็นแหล่งโบราณคดีแหล่งประวัติศาสตร์และอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยทั้งนี้กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนสนามหลวงสนามขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังบวรสถานมงคลเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งมีพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่ หกสิบสาม วาเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดังนั้นถ้านายวิโรจน์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าจากพรรคก้าวไกลอ่านมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่เข้าใจก็ไปลาออกจากการเป็นผู้ว่าที่ผู้ว่าเสียมันขายหน้าตัวเองและพรรคที่บอกกับคนไทยว่าจะมาเปลี่ยนประเทศและสังคมจะเอาปัญญาอะไรไปเปลี่ยนประเทศและสังคมหรือแก้ปัญหากทม.ในเมื่อคำแค่สองคำยังไม่เข้าใจ แล้วกรุงเทพมีแต่ปัญหาใหญ่ๆจะเอาปัญญาที่ไหนไปแก้นอกจากแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆแล้วถ้าวิโรจน์ยังอยากจะให้คนมาเล่นหมากรุกเปิดสภากาแฟเปิดเวทีไฮปาร์คจัดกิจกรรมทางการเมืองก็อ่านบทลงโทษผู้ที่คิดจะฝ่าฝืนหรือบุกรุกเข้าไปในสนามหลวงซึ่งเป็นโบราณสถานเสียด้วยพระราชบัญญัติโบราณสถานคุ้มครองได้กำหนดโทษผู้ใดฝ่าฝืนหรือบุกรุกตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดังต่อไปนี้ขอยกตัวอย่างพอสังเขปมาตรา สามสิบสอง ผู้ใดบุกรุกโบราณสถานหรือทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา สามสิบสาม ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่าทำให้ไร้ประโยชน์หรือทำให้สูญหายซึ่งโบราณวัตถุหรือศิลปะวัตถุที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยนะว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพจากพรรคก้าวไกลนี่ยังก้าวไปไหนไม่ไกลก็ตกท่อกทมซะแล้วกรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยและใหญ่ระดับต้นๆของโลกและด้วยความเป็นเมืองใหญ่ระดับโลกนี้ทำให้มีปัญหาร้อยแปดพันเก้าแต่ก้าวแรกของว่าที่ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลก็ก้าวไม่ไปไหนไกลแล้วรู้สึกอายบ้างไหมถามจริงๆสนามหลวงเป็นสมบัติของชาติชาติเป็นของประชาชนแล้วจะทวงคืนสนามหลวงจากใครไปให้ใคร